ครับวันนี้ มาทานอาหารเช้ากันนะครับเพราะว่าอาหารมื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญ สมองต้องใช้พลังงานร่างกายก็ต้องได้สารอาหารนะครับผมก็จะทาน อันตัวนี้เรียกว่า Body Key นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารนะครับ ใน1ซองนี้อย่างนี้นะครับมันจะเป็น1ซองอย่างนี้เป็นผงนะครับแล้วก็ผสมชงกับน้ำนะครับ1ซองมีโปรตีน16กรัมมีใยอาหาร 5.5 กรัมมี ไขมันมีน้ำมันมีคาร์โบไฮเดรตและมีวิตามินเกลือแร่ครบนะครับเพราะว่าได้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร คำนี้ นะครับไม่ได้ว่าอย.จะให้มาง่ายๆนะครับต้องมีสารอาหารครบมีพลังงานนะครับแล้วก็สามารถทดแทนมื้ออาหารได้จริงๆนะครับ วิธีการทานนะครับก็คือ เราก็ผสมน้ำนะครับผสมน้ำ เราจะใช้กับน้ำ ธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้นะครับแต่ผมก็ใช้น้ำ อุณหภูมิห้องนะครับ สัก350 ซีซีนะครับ เยอะมากนะครับ คราวนี้ผมจะเพิ่มรสชาติอีกนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วอันนี้คือรสกลิ่นกล้วยหอมนะครับ ผมจะเพิ่มรสชาติก็คือ ใส่ โปรตีนชาเขียวเข้าไปด้วยอีกสัก1ช้อนนะครับ ก็จะได้โปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับ1ช้อน นะครับเพื่อความอร่อย ซึ่งผมชอบนะครับ และหลังจากนั้นก็ เขย่าครับ ก็แตกตัวง่ายนะครับฟองไม่เยอะนะครับ ละลายแล้วครับ หมดแล้ว อันนี้ก็เป็น อาหารเช้าในหนึ่งมื้อของผมนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวมาทานกันเลย อร่อยกลืนง่ายนะครับก็ มั่นใจนะครับว่าได้สารอาหารครบ เพื่อนๆลอง ทานดูนะครับอร่อยมากครับสวัสดีครับ